สวัสดีค่ะ วันนี้จอจุน
และอาอุ้มค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน
นิกิวาอิชาบูแอนซูชิบุฟเฟ่
Nigiwai ชาบูแอนด์ซูชิบุฟเฟ่สาขา
คาเทคบางบอนค่ะ
<laughs> ซึ่งสาขานี้นะคะจะตั้งอยู่ในปั๊มคาวเทคบางบอนเลย และร้านนี้นะอุ้มมีทั้งบุฟเฟ่แล้วก็
ใช่
à la carte ด้วย แล้วบุฟเฟ่เนี่ยก็มีหลายเมนูเลย
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเมนูมีอะไรบ้าง ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะ อุ้มรู้ป่าวว่าเรากินแพ็กเกจ 999 อ่ะ เราสามารถเลือกเมนูที่อยู่ในแพ็กเกจที่ราคาต่ำกว่านี้ได้ทั้งหมดเลย
โหก็คือกินเหมือนกินได้ทั้งร้าน
กินได้ทั้งร้าน แล้วคือเมนูเยอะมาก
ยอด
มีทั้งแบบเป็น appetizer เป็นอะไรอะซีฟู้ด เป็นเนื้อ หรือว่าเป็นหมู จัดไปไม่อั้น
สั่งไม่ยั้งเลยนะ
ใช่ จัด และอาหารทั้งหมดก็มาอยู่ที่หน้าเราแล้ว
เยอะมาก
เริ่มเลย ไป
มา ผักเลยจ้ะ
ใส่ผัก อันนี้คืออะไรต้นหอมญี่ปุ่นใช่ป่ะที่อุ้มใส่
ต้นหอมญี่ปุ่นใช่
มันจะช่วยให้แบบน้ำซุปเราหอม
น้ำซุปหวานหอมอร่อย
ใส่สาหร่าย ใส่ไปหมดเลยดีกว่า เรามาเนื้อกันต่อเลยอุ้ม หลังจากที่เราใส่ผักไปแล้ว
ได
อันนี้เป็นเนื้อลูกมะพร้าว
้ ชิ้นใหญ่มากชิ้นเท่ามือเลยอ่ะ
ลอง เทียบกับมือ นี่ ขนาดมืออ้วนแล้วนะ เนื้อยังจะเท่ามือเลย วากิวลูกมะพร้าวจุ่มในไข่ อันนี้เป็นไข่ที่ทานดิบได้นะคะ แล้วเราเป็นไข่ที่ทานดิบได้ เนื้อนุ่มมาก ต่อไป
โอ้โห อันนี้เป็นเนื้อวากิวหน้าอกค่ะ
นุ่มมากแน่ๆ
ชิ้นใหญ่ๆจ้วงเข้าไปเลย
ไป จุ่ม
ว้าว
ส่วนตัวนี้จะเป็นเนื้อใบพาย แต่ละเนื้อ
ก็คือเนื้อชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ใช่ ไม่มีนะแบบเป็นเนื้อเล็กๆเสิร์ฟโห
แบบ
นี่
ไม่มีแบบเนื้อบางเป็นชู่อย่างเงี้ยไม่มี
นี่ โช ว์เลย เลิศ น้องนอนลงไป
ก็คืออันเดียวเต็มหม้อ
อันเดียวเต็มหม้อ ดีไม่เกินจริง นี่ไง ชิงจิ้มน้ำจิ้ม โห ไป
อืม
อร่อย อร่อยมาก
เต็มปาก
ถ้าใครที่อยากทานชาบู แต่ว่าไม่อยากกินเป็นบุฟเฟ่อุ้ม
ใช่
อันเนี้ยเขามีเซตอาหารกลางวันให้ด้วยนะ ก็คือจะเป็นเซตผักข้าวแล้วก็ชา แล้วก็ในส่วนนี้ค่ะ เราจะเลือกได้ว่าจะเป็นหมูหรือเนื้อ ซึ่งเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าถ้ามาคนเดียวอ่ะ เซตนี้ก็อยู่
โอ้โหเซตเดียวก็อิ่ม
เนาะ
ใช่
เปลี่ยนหมูเป็นเนื้อได้นะ ต้องบอกว่านอกจากชาบูแล้วที่เป็นเมนูเนื้อผักหรืออะไรต่างๆแล้วนะคะ เราก็ยังมีเมนูที่เป็นซาซิมิ หรือว่าจะเป็นโรเป็นซูชิต่างๆ
และอันนี้นะคะก็คือ Nigiwai มาตินูน มาตินั่น มาตินี่
ถูกแล้วอ่ะ
มาตินี่
กิน
มาเสิร์ฟมากับสาหร่าย มาตินี่เนาะโอเค
อ๋ออุ้มเชิญยิ้ม
ปลาก็คือแบบว่าสดมาก เนื้อแบบเด้งๆนิ่มๆ
และสวยๆอีกอันคืออะไร
นี่ชอบอันนี้มาก เป็นวากิวยุเกะ
อ๋อโอ้
กินกับสาหร่ายแล้วกันนะ มีความเปรี้ยว นิดๆเหมือนแบบเป็นน้ำ ซอสของเขาอะ
คือวากิวยุเกะมันเหมือนยำเนื้อ จริงๆต้องบอกว่าวากิวยุเกะจะเป็นอาหารออเดิร์ฟสำหรับคนญี่ปุ่นที่แบบเหมือนกินแบบให้มันเปรี้ยวหน่อยๆเพื่อเรียกน้ำย่อยออกมา หอยนางรมใหญ่ๆมาแล้วจ้า ใหญ่มาก
สดมาก ไม่มีกลิ่น
ไม่เหม็นคาวเลย
ใช่ไม่เหม็นคาวเลย
ชน จุ้ง จุ้งเผามาให้เลยจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า ชน มันเป็นพิธีการที่เราจะต้องชนกันก่อนกิน ไป กุ้งเด้งๆ โรเนื้อวากิว top ด้วยโฟกาและไข่กุ้ง อ๋อ ต้องบอกว่าน้ำเรานะคะมีหลายอย่างมากโอมอันนี้จะมีทั้งชาเขียวข้าวคั่วส้มยูสุอัญชันน้ำผึ้งชาเขียวมะลิแล้วก็น้ำอัดลม
ชาเขียวมะลิ
แล้วก็วันนี้จอจุนกับออุ้มต้องขอตัวไปจัดการให้หมดเนี่ยนะคะเดี๋ยวโดนปรับ <laughs> ยังไงก็ต้องขอฝากร้าน Nigiwai Shabu and Sushi Buffet ร้านจะตั้งอยู่ในปั๊มคาวเทคบางบอนค่ะ
ตั้งอยู่ที่ถนนเอกชัยซี
เอาใหม่ อุ้มจะเล่นอะไร อุ้มเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน เอาใหม่ รอออุ้มออุ้มจะเล่นอะไรอะ
คัด ตั้งอยู่ที่ถนนเอกชัยค่ะไม่มีมุกแล้ว
โอเค ร้านตั้งอยู่ตรงถนนเอกชัยค่ะ ซึ่งถ้าขับตรงมา
อยู่
เลยซอยเอกชัย
ซอย
129 พอเลยซอยเอกชัย 129 เห็นปั๊มคาวเทคเลี้ยวเข้าปั๊มเลยค่ะ
ตรงเข้ามาในปั๊มได้เลย
ปั๊มคาวเทคที่ไม่ได้มีแค่น้ำมัน มีอะไรตรงเข้ามาดูค่ะ ส่วนวันนี้ต้องขอตัวไปทานก่อนนะคะ โอ้แต่ลืมบอกไปว่า เนี่ยเมื่อเราทานของคาวหมดแล้วอะ อ๋อทางร้านน่ะมีของหวานใช่มีของหวานเป็นไอติมซึ่งไอติมมีหลายรสชาติมากต้องบอกว่าสายหวานจอจุนก็ไม่พลาด
มีไอติม
แต่ยังไงขอจัดการของคาวให้หมดก่อน
เคลียร์ตรงนี้ก่อน
สำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย